สวัสดีค่ะ ลูกลาดปลาเค้าพิทยาคมทุกคน ครูชื่อ ครูรัตนการวรรณตระกูล สอนวิชาการงานอาชีพชั้นม.6 และวิชาการบัญชีชั้นม.4 ครูมาในวันนี้เพื่อกล่าวอำลานักเรียนทุกคน ในวาระที่ครูต้องเกษียณอายุราชการเร็วๆนี้ค่ะ ครูเป็นครูที่โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมแห่งนี้ นับแต่วันแรกจนถึงวันนี้นับได้ 36 ปี 6 เดือนแล้วค่ะ นับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก ครูจึงมีความรักและความผูกพันกับสถาบันอันทรงคุณค่าแห่งนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยลูกศิษย์ที่ครูรักและห่วงใย รวมทั้งเพื่อนครูลาดปลาเค้าพิทยาคมที่มีความสามารถทุกท่าน ครูมีความภูมิใจ รักและศรัทธาในอาชีพครูมาก เพราะอาชีพครูนั้นคือผู้ให้อย่างแท้จริง เป็นผู้ให้ความรู้ ให้ปัญญา ให้ความรัก ความเมตตา ความหวังดี แก่ศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่หวังผลตอบแทน คำชื่นชมยกย่องใดๆ ไม่ต้องมีให้ครูก็ได้ เพราะความสุขที่แท้จริง คือการได้เห็นศิษย์ประสบความสำเร็จ ในชีวิต ครูขอให้ลูกลาดปลาเค้าพิทยาคม จงภาคภูมิใจในสถาบันอันทรงคุณค่า และตอบแทนคุณครูของโรงเรียนด้วยการเป็นนักเรียนที่ดี มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ และมีความเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนะคะ ท้ายที่สุดนี้ ครูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลให้ลูกลาดปลาเค้าทุกคน มีแต่ความสุข ความสมหวังที่ปรารถนาทุกประการ ด้วยรักจากครูรัตนการค่ะ
สวัสดีครับ บุคลากร ครูอาจารย์นะครับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมทุกท่าน ในปีนี้เดือนกันยา 2564 ผมก็จะเกษียณอายุราชการครับ ก็ขอฝากให้อาจารย์หรือบุคลากรทุกท่านดูแลโรงเรียนนะครับ แล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของนักเรียนก็ให้ตั้งใจนะครับ ให้ตั้งใจเรียน เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่ และเป็นนักเรียนที่น่ารักของครูบาอาจารย์ สิ่งที่จะฝากไว้อันสุดท้ายก็คือนะครับ นักเรียนที่จบไปแล้ว ก็อย่าลืมโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม
สวัสดีครับ นักเรียนลูกลาดปลาเค้าพิทยาคม เลือดเทาชมพูทุกคน ในปีนี้เป็นปีที่ครูเกษียณอายุครบ 60 ปี โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมอาจจะไม่ใช่โรงเรียนที่ครูรับราชการโรงเรียนแรก แต่ก็เป็นโรงเรียนสุดท้ายที่ครูได้ทำหน้าที่สอนที่นี่ ตลอดเวลา 19 ปีที่ครูอยู่โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม ครูมีความประทับใจ กับ คุณครูที่ทำงานด้วยกันบุคลากรและรวมถึงนักเรียน ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ครูเข้ามาประกอบอาชีพในความเป็นครู จริงอยู่ครับนักเรียนมีความหลากหลายมาจากหลายครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความสดใสร่าเริงสนุกสนาน อาจจะมีบ้างในความประพฤติ ที่อาจจะไม่เป็นที่สบอารมณ์ไม่เป็นที่ถูกใจ แต่สิ่งเหล่านี้เราสามารถแก้ไขได้ครับ เราสามารถปรับได้ ซึ่งครูก็อยากจะฝากโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม ไว้กับนักเรียนทุกคนช่วยกันดูแล สร้างโรงเรียนของเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองพัฒนาไปสู่ข้างหน้าด้วยความมั่นคง ในขณะเดียวกันการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งนักเรียนจะต้องเรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ในการประกอบ อาชีพในอนาคต ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะนำความรู้ ความสามารถที่นักเรียนได้รับจากโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม ไปใช้ในอนาคต ด้วยความมั่นคง และสดใสในโอกาสนี้ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนจงประสบความสำเร็จตามที่นักเรียนมุ่งหวัง และก้าวไปสู่ความสำเร็จ ในชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ขอขอบคุณครับ
เรียนคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะครูอาจารย์บุคลากร และสวัสดีนักเรียนโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมที่รัก ครูชื่อครูบรรเจิดพฤทธารัตน์ อายุ 60 ปี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูปฏิบัติการสอนวิชาภาษาอังกฤษในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ก้าวแรกที่ครูเข้ามาสอนณโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมแห่งนี้ จวบจนก้าวสุดท้ายที่จะเกษียณอายุราชการ สำหรับระยะเวลา 34 ปี 3 เดือน 9 วัน ของการปฏิบัติการสอนในชีวิตข้าราชการครู มีลูกศิษย์ผ่านไป รุ่นแล้วรุ่นเล่า ครูมีความรักและประทับใจในลูกศิษย์ทุกๆรุ่น และสำหรับลูกศิษย์รุ่นปัจจุบัน รุ่น New Normal ที่เราพบกันออนไลน์ ครูก็มีความรักทุกๆคนเช่นกัน สุดท้ายนี้ ครูขอให้ลูกๆทุกคนจงมีแต่ความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาเล่าเรียน สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะครูอาจารย์บุคลากรทุกท่าน ขอขอบใจ นักเรียนที่รักทุกคน I love you.